ฟอร์มสาวไทยสุดปังยังไม่อยู่ชนะมองโกเลียชนิดขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่สนามโคราชประเทศไทย วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ทีมตบสาวไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงินส่วนมองโกเลียอยู่ในชุดสีแดง ตบสาวไทยฟอร์มร้อนแรงชนะมองโกเลียชนิดแต้มขาดลอย โดยเฉพาะลูกกระโดดเสิร์ฟของบุ๋มบิ๋มหลายสิบแต้ม สาวไทยชนะ สาม เซตรวด ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ฟอร์มไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ชนะออสเตรเลีย สาม เซตรวด ชนะมองโกเลีย สาม เซตรวดเช่นกัน เก็บ หก แต้ม โดยรอบ สอง จะอยู่ในกลุ่ม อี ร่วมกับออสเตรเลีย เวียดนาม และเกาหลีใต้ โดยวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาไทยพบเกาหลีใต้ เวลา สิบแปดนาฬิกาเวียดนามพบออสเตรเลีย วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาออสเตรเลียพบเกาหลีใต้ ไทยพบกับเวียดนามเวลา สิบแปดนาฬิกา